เน้นซูมเน้นซูมเฮ้ชัวต้องนิ่ง ยืนซูมยองยองซูมเฮ้ชัว สะบัดเข้าหัว โป่งโอ้โหนี่ยังไม่มี ดาบแดงนะครับเวอร์เวอร์เวอร์ สามนัดเดี๋ยวชีวิตไปแลกนะไม่คุ้มเฮ้ชัว จะวัดเหรอจ๊ะ โป้งเล่นผมก็จะเล่นประมาณนี้เลย อือหน้าบ้านแล้วเราแบบซูมซูมเรื่อยๆอะ ดุงเฮือ carry mage อะไรพวกเนี้ยครับโอ้โหไส้แตกไส้แตก อุ้ยมัน flicker ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden เติมเกม ดอท คอม ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม และเพจ Golden เติมเกม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ ซูมยังไงให้แม่น ยังไงให้โดนหัวคมๆแบบพี่บาส เป็นคำถามที่เวลาผมเล่นเอลสูเนี่ยเจอบ่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ผมลงคลิปตอนที่ผม stream อยู่ นะครับ ประมาณสองคอมเมนต์ อืม โคตรเยอะ จริงๆแล้วเนี่ย มันมีสูตรลับ ผมจะมาบอกเพื่อนๆทุกคน กดติดตามดิครับ รออะไรล่ะ กดไลค์ด้วย ถ้าไม่กดผมไม่บอก บอกด้วยถ้ากด เดี๋ยวผมบอกเลย เกมนี้เราชนคาเฟ่ นะครับ คือจริงๆอ่ะ เอลสูแผ่นเนี้ยมันสามารถสู้กับ carry ได้ทุกตัว ฮายาที่ว่าโกงๆ โดนผมซูมหัวแตกมาหมดแล้วครับ ผมไม่อยากจะโม้ วางแถบตรงนี้นะครับผมเราจะได้เห็นแบบฝั่งตรงข้ามมันเดินเข้ามาตรงพุ่มนี้นะครับ การวางแถบก็ค่อนข้างสำคัญนะครับสำหรับเอลสู นัดแรกไม่พลาด โอเค ทุกคนน่าจะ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 ทุย ทุกคนน่าจะกดแล้วใช่ไหมครับ จริงๆอ่ะสูตรลับการซูมเนี่ยให้แม่น มันไม่มีหรอกครับ อืม ไร้สาระ เกม อาร์ วี อ่ะแค่มึงเล็งให้โดนมันก็โดนแล้วครับ แค่นั้นจริงๆเว้ย คือผมก็เคยเป็นเล่นเอลซูอ่ะชอบแบบซูมเผื่ออนาคต คือกูเล็งโดนแล้วนะ แต่ว่าชอบสะบัดขึ้น ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรเหมือนกัน แรกๆที่ผมเล่นเอลซูนะ แค่มึงเล็งให้โดนอ่ะ มันก็คือโดน มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเยอะแยะครับ เอลซูหรือว่าเกม อาร์ วี แค่มึงเล็งโดน มันก็โดน แล้วผมทำให้ดู แต่ว่ามือต้องนิ่งนิดนึงนะครับ เวลาเล่นเอลซู หลบ skill คมๆ โป่ง เห็นนะ แค่มึงเล็งให้โดน มันก็โดน ขอแค่มีความนิ่ง ขอแค่มีความนิ่งเข้าหัว map มืดก็ยังโดนนะครับผม อันนี้คือเป็นการแบบคาดเดาการเคลื่อนที่ของศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับเขาเดินขึ้นมาเมื่อกี้เห็นปะ เอ่อประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง วิเขาจะเดินเข้าพุ่มผมก็เลยแบบเล็งโดน อันนี้เป็น timing นะครับการกะ ความน่าจะกะ นั่นแหละครับ โอ้ เน้นซูมเน้นซูมเฮงชวด เนี่ยครับ ไม่ยากครับแค่เล็งให้โดนเห็นนะถ้ามึงเล็งโดนเนี่ยยังไงมันก็โดน และ ถ้าเจอคนซูมแม่นๆเนี่ย มันจะยืนเลนยากมากนะครับถ้าเจอเอลสูแบบเนี้ยแบบผมเนี่ยครับ โหดๆอ่ะ เหมือนเรื่องฝั่งตรงข้ามนี่ยืนไม่อยู่สามารถโซน object ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ patch นี้เอลสูโคตรโกงดูดิไม่ใช่แทงก็โซนได้ครับ เพราะเอลสูมันมี skill หนีไง ulti นะครับ อืม นึกว่ามันจะเดินมาเหยียบไงเมื่อกี้ เวลาซูมอ่ะไม่จำเป็นต้องซูมเผื่ออนาคตนะครับ อืมอันนี้ปืนกูลั่น บางทีแบบเราติดไงซูมเผื่ออนาคตเกิน ถ้าสะบัดอ่ะเราต้องสะบัดแบบตอนเราต้องเล็งไปอีกมุมหนึ่งแล้วค่อยสะบัดเข้ามาตรงตัวเดี๋ยวผมทำให้ดู ไม่ใช่เล็งโดนและสะบัดนะครับถ้าเล็งโดนและสะบัดอ่ะมันจะไม่ค่อยโดนนะครับ ส่วนใหญ่อ่ะ เอ่อ ฮีโร่มันจะไม่ค่อยแบบ โอ้ กูโดนกูโดน ซูมเคลียร์ creep ก่อนนะครับถ้าเป็นจังหวะแบบนี้เพราะว่า ถ้าเรายืนเลนคนเดียวอ่ะพยายามซูมเคลียร์ creep ระยะไกลก่อนอย่าให้ creep มันเข้ามาเลือดเต็มนะครับไม่งั้นเราจะเคลียร์ creep ยากตอนที่มันวิ่งเข้ามาแล้วชนป้อมเลือดมันเต็มอ่ะจะโดนกดในเลนนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันสำหรับการยืนเลนนะครับเวลากด solo rank นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมกดมากับน้องสองคนคือโลมมิ่งนะครับเป็นซิป ไว้ใจได้คนนี้ หู Frost Hammer ผมได้อย่างไวสี่นาทียี่สิบห้าวิ ซูมทีไส้แตกครับบอกเลยว่ามี Frost Hammer ช่วยในเรื่องของโบนัส damage นะครับ ซูมทีขี้แตกเดี๋ยวรอดู โอ้ดาซี่ดาซี่โอ้ mage มันขึ้นมาอย่างไว mage ทีมกูยังอยู่กลางอยู่เลยแต่ไม่เป็นไรครับ ทีมเราเป็น mage สายเนียนป้อมอืมโคตรแรงโคตรแรง เหมือนมี Boomstick อะครับ ซูมทีบอกเลยว่าดุ้งเฮือก เมดเหมือนมันมามันมาฟรีอะแล้วตรงกลางมันก็ตีฟรีนะครับ และป้อมกลางแบบงงๆ อืม โอ้ แต่จังหวะนี้ก็ควรซูมเผื่ออนาคตนะก็ น่าจะโดนเมื่อกี้ผมเล็งโดนนะแต่ว่าเขาแบบเดินลงมาข้างล่างนิดนึงครับมันก็เลยไม่โดนแต่ไม่เป็นไรครับ คือโอกาสที่เล็งโดนแล้วมันจะไม่โดนเนี่ยมันมีน้อยมากกว่าการที่เราแบบเล็งโดนแล้วแบบ สะบัดเผื่ออนาคตอะไรเงี้ยครับ พยายามซูมเคลียร์ creep อ่ะถ้าเราอยู่คนเดียวนะพยายามซูมเคลียร์ creep ไว้ก่อน นะครับ เนี่ยครับเป็น carry ที่บอกเลยว่าโคตรเก่งโคตรโกงนะครับถ้าเจอคนซูมแม่นๆหรือว่าถ้าเราซูมแม่นๆ rank สูงเนี่ยเขาจะชอบแบนกันนะครับ การทีมตัวเองเล่น <laughs> เจอบ่อยนะแบบไอ้เหี้ยเวลาไปอยู่ฝั่งตรงข้ามซูมโคตรแม่นมาอยู่ฝั่งกูยังกับไก่อะไรเงี้ยครับ แต่บอกเลยว่าไม่ใช่เอลสูผมดูดิยิงธรรมดาโคตรแรง โอ้ไม่จะเล่นท่ายากไม่ได้วะ มาดิวะ ใจต้องนิ่ง ยืนซูมยองยองซูมเฮชัว สะบัดเข้าหัวเนี่ยเห็นไหม นี่คือการสะบัดนะครับมือต้องนิ่งนิดนึง อยู่ที่ประสบการณ์นะครับ มันทำหนู เดี๋ยวพี่แก้แค้นให้น้องชาย ไม่ต้องห่วงเว้ย หกนาทีนะครับตอนนี้ได้บนได้ล่างได้กลางมาแล้วนะครับป้อมแรกฝั่งตรงข้ามหายไปหมด score kill เราไม่จำมันไม่จำเป็นต้องไปสนใจเยอะครับ เกม อาร์ วี ฝั่งตรงข้ามค่อนข้างแบบมันก็เล่นดีนะ play safe นะครับหกนาทีได้มาหก kill เฉลี่ยนาทีละ kill นะครับ สกอร์รวมตอนนี้ ผมชอบมากนะแบบเอลสูอะถ้า ถ้าให้ผมเล่นตัวอื่นอะผมไม่เล่นนะเว้ย carry อะ มันไม่มันครับ อืมเข้าหัวเข้าหัว แบบมืดก็ซูมโดนครับ ถ้าเราอ่านแบบลายเดินฝั่งตรงข้ามได้ดีเหมือนเป็นการสุ่มนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมได้มูลามาแล้ว ถือว่าได้สองชิ้นเนี่ย Frost Hammer มูลาเนี่ยแทงก็แทบยืนไม่อยู่แล้วนะถ้าเรามีดาบแดง แล้วผมพยายามฟาร์มให้ได้ดาบแดงนะไอ้สามชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโกงนะครับ โป่งโอ้โหนี่ยังไม่มี ดาบแดงนะครับเวอร์เวอร์เวอร์ สามนัดคมคม เนี่ยครับแค่เราเล็งให้โดนมันก็โดนแล้ว อย่าอย่าไปคิดเยอะครับเล่นเกม อาร์ วี แค่มึงเล็งให้โดน มันไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นนะครับโอ้ โอ้ไม่กอด กูแตกกูแตก เดี๋ยวชีวิตไปแลกนะครับไม่คุ้มเฮ้ยชวด เวอร์จัดเวอร์จัด แทงก็ยืนไม่อยู่นะครับผม Frost Hammer บวกมูลามาสะ ซูมทีดุ้งเฮือก พยายามอย่าเอาชีวิตไปแลกครับ อย่าไปหิวอะไรขนาดนั้นนะ เนี่ยครับ ต่อให้เราจะไม่ได้คิวเพื่อนตายแล้วก็ ปล่อยไปนะครับผมเอาเวลามาฟาร์มเอา object ดีกว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับ เนี่ยครับไม่ต้องรีบครับผมฟาร์มไปเรื่อยนะครับ พยายามอย่าเอาตัวเองไปแลกนะครับ ไม่คุ้ม ยิ่งเราเป็น carry เนี่ย ต้องยืนระยะให้ได้นานที่สุดนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่บางทีผมอาจจะยืนแบบยืนห้าวไปหน่อยนะ เพราะผมเป็น main แบบ main assassin ไง บางทีผมเล่น carry ผมก็จะชอบเข้าไปล้วงอะครับ assassin มันอยู่ในสายเลือด เฮ้ย โหเวอร์เวอร์ทีมผมมันโหดไปเปล่าวะ โดน โอ้โหแต่ไม่ตุยครับผม นิดเดียวเมื่อกี้ อืม สวยแล้วว่ะ ตัวแบกกูตุย แบบมืดกันไปนะครับ เมื่อกี้ไม่เห็นลายเดินฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ไม่ต้องซูมก็ได้ครับ เก็บกระสุนไว้ จริงๆเราซูมเล่นซูมทิ้งก็ได้ครับ พอดีกระสุนมีเยอะ โอ้ ระวังนะเว้ย และยิ่งเป็นแบบเป็นเกมนำแบบนี้นะ ป้อมนำอ่ะ เอลสูเล่นง่ายมากครับ แบบเราแค่ รอ creep เข้า เราไปยืนซูมหน้าป้อมเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าซูมโดนไอ้พวกตัวบางๆแบบ carry mage ฝั่งตรงข้ามอ่ะ มัน ยังไงมันก็ต้องเดินเข้าบ่อ เพราะว่าเอลสูอ่ะมันจะซูมแรงมากในช่วงที่มันมีดาบแดง เลือดหายไปประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามี Frost Hammer พูดไปในหาผมโม้ เดี๋ยวรอมีดาบแดงก่อน โอ้ฟอร์เรนกูห้าวจัด ผมจะไม่ตัดทิ้งด้วยไอ้ช็อตที่ผมซูมเบ้าเนี่ย โอ้ ไม่ตัดทิ้งครับ นี่ไง map มืดคมๆ เนี่ยหาว่าเฮียไอ้บาสแม่งตัดคีไอ้ช็อตที่ไม่โดนออก แล้วก็ช็อตตัดชุย ตัดช็อตที่โดนลงอะไรเงี้ยครับ ผมก็จะให้ดูแบบเต็มๆเกมไปเลยนะครับ ว่า ช็อตไหนที่ผมพลาดตอนไหนที่ผมไม่พลาด มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ ที่เล่นเอลสูแล้วมันจะซูมพลาด หรือมึงเล่นมึงเล่นตัวอื่นมึง skill โดนทุกตัวป่ะ ไอสัตว์ แซวกันจังเลยเล่นเอลสูซูมไม่โดนเนี่ยนัดสองนัด อย่าขำในวันที่ผมซูมเบ้า
ช่วยดู
ผมบอกแค่นั้นแหละครับ อือหือไอ้เหี้ยเริ่มว่าวทุกดอกแล้ววะสวยละ ตอนนี้น่าน่าจะมีอะไรขัดลำกล้องนิดนึงนะครับ ต้องต้องต้องซูมออกเรื่อยๆนะครับ ไม่งั้นแบบกระสุนมันจะขัดลำกล้อง <laughs> ดุงเฮือกดุงเฮือก อืมอุ้ยโดนโดนโดน เสียงสนั่นหวั่นไหวมาตอนนี้ผมได้ดาบแดงแล้ว ทารอนแล้วครับจริงๆไอชิ้นที่ห้าเนี่ยเราจะเป็นไอเทมทางเลือกนะจะขึ้นธนูยิงไกลก็ได้นะครับที่มันเป็นไอเทมกดใช้อะหรือจะขึ้นทารอนก็ได้ครับ แล้วจะสะดวกเลย เกมนี้ผมเน้นซูมอยู่แล้วไง สกอร์ kill เนี่ยถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับใน นาทีที่สิบเอ็ดจะสิบสองนาทีแล้วตอนนี้ สกอร์ไม่ได้ห่างกันมากนะครับเก้าต่อเจ็ดโอ้แต่ตรงกลางมันทำอะไรกันวะ โอ้ไม่รอพี่เอกหน่อยวะ รอพลซุ่มยิงหน่อยเว้ย โอ้ ทีมกูตายหมด สวยแล้ววะโอ้ผมทำล่างถ้าเพื่อนไม่ตายนี่ผมดันล่างยาวเลยนะครับ โอ้สวยแล้ววะ กูไม่สนละ ไปตีล่างดีกว่า ตายสามอย่างนี้ อืมจะวัดเหรอจ๊ะ โป้ง หัวแตก ช็อตกันคมคม ถือว่าเป็นเทคนิคแบบฝั่งตรงข้ามเข้ามาประชิดตัวนะครับกด skill สองยัดตัวไปเลย โอกาสพลาดแทบไม่มีนะครับเพราะมันอยู่ในระยะใกล้ไง โอ้แต่ป้อมแตกแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมาไงเนี่ย ไอสัตว์ โอ้ <laughs> ผมเลื่อนดูจอเมื่อกี้ มึงกลับมาตอนไหนวะ ไม่ให้ซุ้มให้เสียงกูตกใจหมด เฮ้ยรอรอรอพระเอกก่อนเว้ย โอ้ผมต้องไปไฟท์กับมันวะ ถ้าพลาดรอบนี้ซวยอะ แม่งมันไฟท์ไม่รอพระเอกได้ไงวะ ยิง ยิงจังหวะยิงธรรมดาแล้วก็ยิงธรรมดาไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เอลสุอ่ะมันยิงธรรมดามันก็โคตรแรงเลยนะครับ ดูดิแทงยืนไม่อยู่อ่ะ ตอนนี้ล่างเราได้มาแล้ว เหลือตรงกลางกับข้างบน นะครับ Dark Slayer เนี่ยจะเกิดตอนสิบห้านาทีถูกป่ะ ทำเลนรอ นะครับไม่ต้องรีบ แต่ว่ามันอย่าไป fight มั่วซั่วแล้วตายสามแบบไอ้ fight ก่อนหน้านั้นนะสวยนะครับถ้าเสีย Dark Slayer เกม อาร์ วี อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ ว่าตอนนี้บาร์แหลกกลางเราก็หายไปแล้ว เอากลางสูงก่อนแล้วนะครับ โหมันมาแล้วว่ะ โอ้ เพื่อนอมได้วะแต่ไม่เป็นไรครับใช้ใช้ไปเถอะอันนี้มันเป็นพลังแฝงนะครับกูไม่ได้กดสักที เออโบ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  ดุงเฮือกดุงเฮือก อืมแมปมืดคมคม เนี่ยครับแค่เล็งให้โดนแม่งก็โดนละ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเผื่ออนาคต
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Dark เกิดไว้ Dark เกิดไว้เพื่อน แต่ผมจะไปวาง trap ก่อนนะครับ อันนี้ก็สำคัญ วาง trap ให้มันเห็นพุ่มไอ้ตรง buff แดงอ่ะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นนะ พอเราวาง trap ตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเห็นไอ้ตรงระยะตรงนี้นะครับ ถ้าตัวบางๆเนี่ยมันมายืนไอ้ตรงไอ้ตรงพุ่มเนี้ย ผมก็จะเน้นแบบซูมซูมตัดเลือดเขาเรื่อยๆนะครับ ต้องให้เขาเจ็บก่อนนะ ไม่ใช่แบบเปิด Dark มั่วซั่วนะครับ ตอนนี้เราจะเปิดไม่ได้ว่าเลือดฝั่งตรงข้ามมันเต็มอยู่ ต้องตัดสักตัวเพื่อความชัวร์ อย่างน้อยให้มันกลับบ้าน อ่ะ อย่างนี้มันกลับไปละ โอ้ ฟอร์เรน ฟอร์เรน ต้องมาขู่มันสักหน่อยครับ ไม่งั้นเมื่อกี้ฟอร์เรนตุย โอเค เขากลับไปรับเรียนสองตัว ยิงฟรีไปก่อนครับ ยิงฟรี เนี่ยครับ เอลสูเป็นตัวที่แบบโซนก็ได้นะ เนี่ยครับ วิธีการเล่น ผมก็จะเล่นประมาณนี้เลย อือเวอร์เวอร์ เห็นคาเฟ่เมื่อกี้ป่ะ โคตรแรง บวกการที่เรามี buff Dark Slayer ด้วยเหรอครับ ซูมทีขี้แตก แต่ต้องแม่นนะ อืม เดินเดินหน่อยเพื่อน เดินหน่อยเพื่อน จริงไม่ต้องรีบก็ได้ปะวะ เรามีซิปสามารถอมจบได้ครับ เสียเคียวไว้ก่อนแล้วกัน เนี่ยครับ เอลสูมันจะเก่งมากตอนที่แบบขึ้นมาหน้าบ้านเนี่ย แล้วเราแบบซูมซูมเรื่อยๆอ่ะ ดุงเฮือก ดุงเฮือกมาดี พยายามโฟกัสตัวทำ damage หลักมันก่อน carry mage อะไรพวกเนี้ยครับหูยไส้แตกไส้แตก อุ้ยมัน flicker โอ้ พยายามห้ามโดนครับ อย่าโดน อย่าโดน ยิงป้อมพอ โอ้โห เมื่อกี้ถ้าซิปไม่พุ่งเข้าไปนะ ผมว่าผมโดน โอ้ไม่ตายวะ กูไม่สน ยิง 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 จบ เนี่ยครับ ถ้าเราซูมแม่นเนี่ย ซูมโดน เลือดหายไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงมันก็จะเดินต้องเดินเข้าบ่อมันกันคีไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
The spirits of my ancestors guide me.
อือ เอ็มวี พี แต่เหรียญทองไม่ได้ โอ้เสียดายว่ะ ต้องได้เหรียญทองแล้วป่ะวะ จี เอ็ม ห้า คิวนะครับ แต่ว่าเกมนี้มันคิวกันไม่ค่อยเยอะนะครับ ถือว่าฝั่งตรงข้ามก็ก็เล่นดี แต่ว่าเขาพลาด ทีมผมเล่นดีกว่า แค่นั้นแหละครับ สรุปเลยคือ เอลสูโหด อืม มันก็เลยชนะนะครับ ในเกมนี้ ไม่ได้อวยครับ แต่ว่าเอลสูแม่นจริง แล้วก็พยายามแบบให้กำลังใจตัวเองครับ เวลาเล่นแล้วก็คิดว่า เออ กูเล่น กูเก่ง กูโหด กูสู้ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นการแบบเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราเล่นแล้วเราแบบเออกูซูมไม่แม่นเลยว่ะแม่งกูเล่นก็แพ้ ก็อย่าเล่นตัวนี้เลยครับ อืม เชื่อผม จะไม่ได้ไปเป็นภาระของเพื่อน นะครับ และที่สำคัญเนี่ยการยืนเลนยืนให้เป็น จะเป็นตัวที่โคตรเก่งโคตรโกงนะครับ โอเคหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไม่มากก็น้อย ไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน